อ่าเลือกตั้งกทมครั้งเนี้ยครับ มาเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ
ครับก็ประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มีคนไปถามท่านโพธิลักษณ์ที่บ้านราชธานีว่า ในการเลือกผู้ว่าคราวนี้เนี่ย ทางเราชาวอโศกเนี่ย ควรจะสนับสนุนใครเพราะท่านบอกว่าเลือกรสนาเบอร์เจ็ดเพราะว่ามีแนวทางมีข้อประพฤติปฏิบัติเนี่ย คล้ายๆแล้วก็จะเดินตามรอยพลตรีจำลองศรีเมืองตุ้ม ระเบิดตุ้มลงมาเลยชาวอโศกรับรู้ทั่วประเทศ หลังจากนั้นก็มีพวกเราคนหนึ่งซึ่งเป็นญาติธรรมประเภทเรียกว่าลุยก่อนเนี่ยก็เดินทางลงจากบ้านลาดมาติดต่อคุณรสนาแล้วก็บอกว่าผมเนี่ย ชื่อว่าสมรักล้อศรีเมืองเป็นรุ่นน้องของพี่รสนา บอกว่าทางบ้านราชเนี่ยส่งมาแล้วว่าจะให้เข้ามาเชื่อมพอแกเชื่อมหนึ่งปั๊บพวกเราก็เชื่อมต่อจากคุณเพื่อนสอนคุณมี เอาโทรศัพท์ติดต่อผมผมติดต่อคนนั้นคนนี้แล้วก็เริ่มต้น ขยับขยายเลยก็เป็นผีเสื้อแค่ขยับปีกยังไม่ถึงขั้นกระพือปีกนะครับ <laughs> ของเราแค่ขยับ ครับแล้วก็เป็นมดตัวน้อยๆก็เริ่มติดต่อตอนนี้ทางเครือข่ายของอโศกเนี่ย ก็มีเครือข่ายของตัวเองมีเครือข่ายของกลุ่มญาติธรรมชาวอโศก ก็มีทั่วประเทศนะก็น่าจะประมาณสักหมื่นคนมั้งนะแล้วก็มีเครือข่ายของหมอเขียวพวทแพทย์วิถีธรรมอีกสัก สักพันคนมั้งนะ อะไรประมาณนี้เราเราก็เริ่มเข้าไปติดต่อคุณรสนาอันดับแรกเลยพอไปเห็นสำนักงานการหาเสียงของคุณรสนาอ้าวมีอยู่ไม่กี่คนเหรอเนี่ยแหมนึกว่ามีเป็นร้อยเห็นกลุ่มอื่นก็โอ้โหหาเสียงกันเนี่ย นะจ่ายเงินค่าหัวค่าแรงค่าติดปะคุณรสนาไม่มีเลยโอ้ตายแล้ว เป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยแล้วมันจะรอดเหรอ <laughs> เออพอเราส่งข่าวกลับมาทาง พระผู้ใหญ่ของเราสมณะผู้ใหญ่ของเรานะข้างบนก็สั่งการตึ๊บ ออกทีวีเอาทีวีบุญนิยมเข้ามานะ แล้วก็ทีวีหมอเขียวซึ่งเรานี่มีสื่อสื่อทีวีบุญนิยมอยู่แล้วนะครับ อ่าก็ติดต่อเข้ามาแล้วพอเราติดต่อเข้าแบบเราก็เรียกกลุ่มญาติธรรมที่อยู่ต่างจังหวัดเอาใครว่างสามอาทิตย์นี้ลงมาเลย นะ ก็แต่ละคนก็หาเวลาคนนี้ห้าวันคนนี้สี่วันเราก็ขยับกันลงมาใครขี่รถได้ครับขี่รถใครขี่จักรยานได้ขี่จักรยานแต่จักรยานเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเมื่อวันที่สิบเอ็ด เพราะพอเริ่มต้นเรามาติดป้ายให้ก่อนเลย ติดป้ายก็เข้าไปเอาป้ายของคุณรสนาติดนั่นให้ก่อนติดตลาดนัดบุญนิยมสันติอโศกประกาศตัวเลยว่าสันติอโศกเชียร์รสนาเต็มที่
อ๋อ
ประกาศตัวเลย
ครับ
ทีวีบุญนิยมก็ประกาศตัวเลยว่าสันติอโศกงวดนี้เลือก รสนาโตสิตระกูลเบอร์เจ็ด นะครับพระท่านก็บอกว่าโอ้คุณรสนาเนี่ย จะเดินตามรอยพลตรีจำลองศรีเมืองแล้วก็แค่คร่าวๆพวกเราก็ทำตามแล้วนะครับพอติดป้ายไปได้สักอาทิตย์หนึ่งก็มีกลุ่มพวทกลุ่มหมอเขียวแล้วก็ติดป้ายไปแต่ว่าของคุณรสนาเนี่ยบอกว่า กทมมันใหญ่ไปมีตั้งห้าสิบเขตให้อโศก รับผิดชอบไปสิบหกเขต <laughs> ให้เรารับผิดชอบสิบหก สิบหกเขตใช่ไหม แต่เราก็พยายามติดนะเราเราก็ใช้วิธีว่าเอาเท่าที่ได้นะครับกำลังของเราก็ไม่เยอะจริงๆคนที่ลงมาช่วยจริงๆของเรานี่มีประมาณแค่ยี่สิบคนเองไม่ได้เยอะอะไรแต่ยี่สิบคนนี้เยอะกว่าคนของคนของรสนาแล้ว เพราะเพราะแกมีแค่สิบคนน่ะ
ก็ก็เท่าที่ทราบดู ครับ
เออแต่เนี้ย
ตอนตอน
ครับนี่นี่เป็นภาพรวม
สนุกไหม ครับคุณพี่เดิมแท้ครับรู้สึกสนุกไหมครับ
โอ้มันไม่ใช่มันมันมันยิ่งกว่าสนุกคือ
ที่ได้
มันรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เราจริงๆเป็นรุ่นพี่ก็เคารพกันนะครับแล้วก็เห็นเห็นกันมาสี่สิบห้าปีแล้วอ่ะเขาก็เดินแนวทางเสียสละเพื่อสังคมเหมือนกับที่เรามีอุดมการณ์มาตลอดแต่ถึงวันนี้แล้วเนี่ยวันที่ เขาได้ทำงานเป็นผลงานมาตลอดแล้วเราไปเทียบกับผู้ว่าคนอื่น <laughs> ก็เอาแต่ปากพูดหรือจริงๆเราอาจจะรู้สึกลึกๆด้วยซ้ำว่าปากที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันตรงข้ามกันเราก็เลยอยากจะเชียร์รสนาเบอร์เจ็ด นี่คือหัวใจ
ก็มีมีการ
เท่าเท่า เท่าที่เท่าที่
มี
พี่เดิมแท้พูดมาผมขออนุญาตเสริมนะครับเพราะว่า พี่เดิมแท้เนี่ย ได้คลุกคลีมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือพวกผมเข้ามาตอนที่เริ่มมีการเคลื่อนไหวเรื่องของการไฟฟ้าอะไรต่างที่จะแปรรูปการไฟฟ้าก็เริ่มมาได้ได้รู้ความเป็นไปของพี่รสนาเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
จากวันนั้น จุดเริ่มต้นของการรู้จักกันอย่างของพี่เดิมแท้เนี่ยรู้จักตั้งแต่เป็นนักศึกษาของผมตอนที่ ตอนนั้นก็จะทำงานแล้วอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย ผมคิดว่าจากวันนั้นสำหรับของผมเนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย ผมเห็นพี่รสนาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมากๆและเสียสละมากๆพี่เดิมแท้เห็นคิดว่าเป็นยังไงครับพี่
ครับ ครับเห็นเห็น
ช่วยช่วย
เห็นเห็นด้วยมากๆเพราะว่า พูดตรงนั้นไม่เคยเห็นพี่รสนาโกรธเลยสี่สิบห้าปีมาแล้วนะ เออไม่ไม่เคยเห็นโกรธไม่เคยเห็นมีอาการฟึดฟัดฟึดฟัดเลยแม้แต่การหาเสียงที่ผ่านมาประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยก็ตามหลังแต่ไม่ได้ตามทุกวันนะครับแต่เวลาออกไปไปสัมผัสสัมผัสผู้คนเนี่ยเขาเรียกว่าจะดูจะดูกันตอนไหนก็ดูตอนที่เหล็กมันโดนเผาไฟใช่ไหมครับว่าเป็นเป็นหญิงเหล็กจริงหรือเปล่าก็เห็นเลยว่าคุณรสนาเนี่ยมีขบวนท่าที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์มากพูดคุยทักถามมันไม่มีอะไรที่มันจะสำเร็จหรือว่า
อ๋อครับ
สมหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณรสนาเนี่ยจะใช้ท่าทีความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาทุกฝ่าย นะครับเข้าหาทุกฝ่ายเป็นเป็นมาเป็นภาพที่ประทับใจมากในในในฐานะของคนที่ทำงานด้านการบริหารงานองค์กรการสัมผัสการประสานคนนะ จะเห็นเลยว่าโอ้โห นี่แหละคือ อะไรนะมือปราบโกงตัวจริงมาแล้ว
ครับ
มาแล้ว
ผมผมผมสัมผัสตรงนี้สำหรับผมนะครับผม พอรู้จักกับทางได้ได้ได้เจอหน้าค่าตาอะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าพี่รสนาเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายมากเป็นคนที่มีเหตุผลใจเย็นแล้วก็ อย่าง ที่ผมประทับใจคือบางทีเรามี เรามีคำถามหรือว่าความสงสัยอะไรอยู่ในใจเนี่ยเราถามไปหนึ่งประโยคเนี่ยพี่รสนาจะให้ข้อมูลที่ละเอียดแล้วก็ ให้เวลากับเรามากเนี่ยซึ่งผมถือว่าการตั้งคำถามหนึ่งคำถามแต่ได้รับการตอบมาอย่างเอาใจใส่เนี่ยถือว่าเป็นการให้เกียรติสำหรับผู้ตั้งคำถามที่เข้ามามากๆอันนี้อันนี้นี่คือนี่คือความรู้สึกของผมนะครับ
ครับ และไม่ไม่ไม่เพียงเท่านั้นก็คือ
ครับ
การจะไหว้วานการจะขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ย เรียกว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่มาก่อน ความเกรงใจมาก่อน จนทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องขยันเพิ่มขึ้นอีกสี่เท่าห้าเท่า <laughs> และ
ครับ
สิ่งที่เห็นอันหนึ่งนั้นก็คืออะไรนะ ความนิ่งที่ไม่ไม่มีการกระเพื่อมเลย นะไม่ว่าจะเป็นม้านอกสายตาถูกสื่อทุนนิยมบล็อกไว้นะแกก็แกก็ไม่ไปโจมตีไม่ไป มีเสียงขึ้นมีลีลากระแทกแดกดันเสียดสีซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ คนไทยบางกลุ่มนะครับบางกลุ่มผมพูดว่าบางกลุ่มเท่านั้นที่เก่งเรื่องเพ่งโทษถือสาเตะตัดขาเจาะยางต้องจับผิดระแวงสงสัยโจมตีฝ่ายตรงข้ามไว้ก่อนเนี่ยไม่เห็นใน ในลีลาของคุณรสนาเลย สุดยอดมาก
ครับ
ก็ <coughs> มีการหนึ่งนะที่ที่ผมดีใจที่ อ่ามีผู้สนับสนุนคนหนึ่งที่ประเทศไทยรู้จักกันทั่วประเทศนะครับ ที่เมื่อกี้อ่าพี่ก็ได้เอ่ยนามมาคือสอศิวรักษ์
ครับ
นะครับ ผมดีใจมากครับ ที่ท่านมองเห็นนะฮะมองเห็นอ่าการกระทำของพี่รสนานะครับแล้ว ท่าน คิดว่าเป็นไอดอลของหลายๆคนนะครับแต่ท่านมีแนวคิดที่ว่าน่าจะสนับสนุนหรือสนับสนุนพี่รสนาโดยตรงนะครับก็ขอฝากไว้กับกลุ่มน้องๆนะครับที่มีสอศิวรักษ์นะครับเป็นไอดอลในไอดอลของคุณนั้นได้สนับสนุนพี่รสนาแล้วผมก็อยากให้คุณทุกท่านก็ได้สนับสนุนพี่รสนาให้ประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ ตรงนี้ผมผมบอกตรงว่าผมอึ้งครับพอเห็นพาดหัวข่าวแล้ว
ครับ
นะครับ
ผมผมขออนุญาตพูดรวมๆได้ไหมครับว่าตอนนี้ใครประกาศตัว ยืนออกมาเลยว่าข้าสนับสนุนรสนาไม่ทราบผมรวบรวมให้ตรงนี้คร่าวๆได้ไหมครับ
ได้ครับได้
เชิญเลยครับครับ
อ่า อ่าก็คือหนึ่งสศิวรักษ์นี่ประกาศตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าเขาอยู่สายงานเดียวกันนะครับสศิวรักษ์สองสนธิสนธินะครับสนธินี่ มีแฟนๆเป็นแสนคนอยู่แล้วสนธิลิ้มทองกุลนะครับ สามพระโพธิลักษณ์นะครับสมณโพธิลักษณ์กลุ่มชาวโศกทั้งหมด
ครับ
ตอนนี้ใครว่างเนี่ยลงมาเลยลงมาที่กรุงเทพเลยและเดี๋ยวเราจะมีขบวนการ ผีเสื้อ กระทืบช้างอ่ะไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราจะขยับต่อไปอีกนะครับยังยังจะมีอีกช็อตสองช็อตสามไปเท่าที่ตอนนี้เขากำลังบิ้วกำลังเอ่อ make นโยบายกันขึ้นมาเริ่มมีการประชุมและเรามีสื่อเรามีสื่อนะครับเอ่อเมื่อวานนี้เป็นการสรุปอันหนึ่งที่ดีก็คือเราเชิญคุณปานเทพเนี่ยมาออกรายการทีวีบุญนิยมของเรา เราเราได้ข้อสรุปจากคุณปานเทพว่าคะแนนของ ฝ่ายฝ่ายหนึ่งนะครับเขามี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอะไรช็อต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 อะไรเนี่ยนะเขามี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คะแนนของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งซึ่งอาจจะไป แย่งคะแนนกันเองเนี่ยมีอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง แต่คุณปานเทพสรุปวิเคราะห์ว่าทั้งหมดอีกฝ่ายหนึ่งหรือรวมทั้งฝ่ายเราด้วยเนี่ยพวกนั้นส่วนใหญ่เคยทำงานมาแล้วแล้วก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่าไม่ได้ทำจริง